สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆนะคะ สามารถที่จะใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย และเว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอนนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ spedosm นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อมาแบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะ Facebook ของชาวต่างชาตินะคะ ก็เลยไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะโพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น private ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดได้นะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะเวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบแปด นาทีค่าใช้จ่ายแค่ สี่ บาทเองจากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยอ่ะนี่นะคะ จากเมื่อกี้นะคะแค่ สิบ ไลค์เองตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบสาม ไลค์แล้วนะคะนี่แอคที่เราได้ก็จะเป็นแอคของชาวต่างชาติแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถที่มีงานลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ